วันนี้เป็นวันที่เจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก หลวงพ่อ เริ่มมีอาการ มาตั้งแต่วันที่สองลูกหลานศรัทธาญาติโยมวันที่หนึ่งประชุม ตอกเสาเข็ม แปลว่า เริ่มหลวงพ่อเริ่มพบโรคภัยไข้เจ็บ แต่วันที่สองมาก็ มีอาการวันที่สามชัดเจนวันที่สี่ตรวจพบ แล้วก็อาการหนักวันที่สี่ พอวันที่ห้าแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่ายาเข้ามาทัน รู้สึกว่าดีขึ้นวันที่หกเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าได้พักผ่อน แต่ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ทางไกล ก็ไม่ต้อง เป็นห่วง เพราะว่าแพทย์หมอก็ให้ความ ใส่ใจในในการดูแล หลวงพ่อดีมากๆทางผู้ใหญ่ในจังหวัด ท่านก็ได้ โทรมาถาม ไทยสารสุขสารทุกข์สุขดิบ อาการของหลวงพ่อ เพราะนั้นทุกหน่วยทุกหมู่ทุกเหล่า ที่เป็นห่วง หลวงพ่อเองก็ขอขอบบุญขอบคุณในการเป็นห่วงของลูกของหลานของคณะศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่า แต่อาการของหลวงพ่อก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากแล้ว วันเมื่อเช้าก็ได้ตรวจอะไร ที ดี เค อะไร ก็ได้ แต่ตัวที่สองก็ขีดที่สองก็จางๆก็คิดว่าคงจะเชื้อคงจะ ห่างหายไป ไม่กี่วันข้างหน้า คงจะหมดไป แต่หลวงพ่อเองก็รู้สึกว่าการเป็นไข้ไม่มี แต่มีไอบ้าง ครั้งครั้งคราว ก็มีเสลดบ้าง ก็ไม่ ไม่หนักหนาเหมือนวันที่ห้ากับวันที่หก วันที่หกเมื่อวานวันที่ วันที่หกเมื่อวานนี้ก็รู้สึกตอนเช้ามีอยู่แต่พอตกกลางคืนวันที่หกเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นเสลดไม่มี แต่เมื่อเช้านั้นก็ รู้สึกว่าไอก็น้อยลง แต่ว่าไข้นะไม่มีลูกหลานแต่ปวดคันเนื้อคันตัว เหมือนกับมีอะไรจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดใน ในร่างกายก็หายไป รู้สึกว่า เกือบจะปกติแล้ววันพรุ่งนี้แหละ คงจะออกบิณฑบาตข้างนอก บิณฑบาตหน้าศาลากับพระลูกพระหลาน และศรัทธาญาติโยมก็คงจะ ได้พบได้เจอกับศรัทธาญาติโยมตามปกติ อันนี้ก็เล่ากล่าวอาการ อาพาธอาการเจ็บไข้ได้ป่วยบอกกล่าวเล่าสิบให้ <coughs> คณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางไกล แต่อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนั่นก็ ก็ไม่จำเป็นพอรู้กันอยู่แล้วนะ แต่ว่าอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวาน ถ้าหากว่าพวก บางท่านบางคนที่ไม่เห็นเลยโอ้หลวงพ่อป่วยใครก็ป่วย มาประกาศให้ ชาวบ้านขวางหูขวางตาขวางใจ การเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นไม่เป็นมงคลหรอกหลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่ออย่าพูดเถอะนะ พูดอย่างนั้นก็ถูกนะแต่อีกอย่างหนึ่งก็ผู้ที่อยู่ทางไกลก็อยากจะรู้ อยากจะทราบ ว่าอาการของหลวงพ่อเป็นยังไงหลวงพ่อก็หนึ่งมาทบทวนดูทั้งสองฝ่าย อันหนึ่งพูดอันหนึ่งไม่พูด อันหนึ่งแจ้งข่าวอันหนึ่ง ไม่แจ้งข่าวอันไหน จะเป็นประโยชน์กว่ากันถ้าไม่แจ้งข่าวพอได้ทราบข่าวพออึมครึมก็พอสงสัยกัน ถ้าหากว่าแจ้งข่าวไปก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ก็เหมือนกับแจ้งข่าวสมัยหลวงตาแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนหลวงตาหรอกนะ แต่หลวงพ่ออยู่ในเหตุการณ์ พอใครถาม พอเขามาถามก็ เป็นยังไงหลวงตาเป็นไงถามทำไม ก็หัวหดกัน ไม่มีใครกล้าพูด เพราะต่างคนก็ต่างรักหลวงตา เพราะนั้น คล้ายๆกับความเครียดหรือว่าความอึมครึมในจิตในใจเนี่ย มันจะระเบิดใส่กันล่ะท่าน เพราะเหตุไรเพราะที่ผู้ที่รู้ไม่ยอมบอกให้กับผู้ที่ไม่รู้ผู้ไม่ ผู้ไม่รู้ เอ่อก็อยากเพราะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกัน ก็อยากจะรู้แต่เข้าไปไม่ได้เพราะมีเจ้าหน้าที่กันเอาไว้ไม่ให้คนเข้าไปไม่ให้รบกวนท่าน เอ่อผลในสุดก็โอ้สารวนวุ่นวายกันพอสมควร แต่หลวงพ่อเอ๊ะ หลวงพ่อเป็นพระอยู่ในเหตุการณ์ก็น่าจะแจ้งกล่าวแจ้งกล่าว บอกกล่าวว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย หลวงพ่อก็เลยบอกเออเอาศรัทธาญาติโยม เเดี๋ยวหลวงพ่อจะ บอก ข่าวอาการอาพาธของหลวงตาให้คณะศรัทธาญาติโยมได้ทราบนะ พอหลวงพ่อพูดไปหน่อยหนึ่ง หลวงพ่อก็พูดให้ศรัทธาญาติโยมที่ศาลาฟัง ผลในสุดโอ้ได้อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งท่านหลวงพ่อ แต่แต่แต่ผมจะเอาเข้า วิทยุวัน ผมจะเอาเข้าโทรทัศน์ แล้วก็เออเอาได้ พอเอาเข้าโทรทัศน์โทรทัศน์ เห็นหลวงพ่อพูดก็เป็นที่เข้าใจ แต่ในวิทยุไม่เอาเข้าป่ะเนี่ย วิทยุ คนทั้งหลายเอาทำไมวิทยุทำไมไม่ออกข่าว ทำไมออกข่าวแต่โทรทัศน์ ไอ้พวกได้กระดาษวิทยุอีก วิทยุก็จำเป็นก็ต้องได้ออก ที่หลวงพ่อได้พูด เออ แต่ก็มาบังคับหลวงพ่อนะ จะไปพูดมาก นะพูดแต่เฉพาะเจ็บป่วยแล้วก็พอแล้ว อ้าว ถ้าหลวงพ่ออยากจะพูดแล้วก็พูดเลยพวกทุกเจ้าไม่อยากจะฟังก็ปิดใช่ไหม การพูดเป็นหน้าที่ของเรา สู้เจ้าจะปิดก็ปิดข้าก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรนะ เออผลที่สุดจะปิดก็ไม่ได้เพราะคนข้างนอกเขาอยากจะฟังอยู่ นี่แหละ มันนานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็นหลวงพ่อเคยประสบพบเห็นมาแล้วเคยเจอมาแล้วนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน อันนี้หลวงพ่อไม่ได้เปรียบเทียบกับองค์หลวงตาหรอก แต่ก็ ในจิตในใจของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อก็คงอยากจะทราบอยากจะรู้เหมือนกันนั่นนะ แต่หลวงพ่อก็คิดไว้อยู่เสมอนะลูกหลานนะ การที่จะพูดกล่าวเรื่องการแก่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย <coughs> เป็นมงคลไหม ในหลักของพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกไว้เลยนะ ดูก่อนพุทธบริษัท สี่ให้พวกเธอท่านทั้งหลาย นึกคิดไว้อยู่เสมอว่าอภินหะปัจเจเวคณะห้าประการ เราควรพิจารณาเนืองๆเรื่อยๆบ่อยๆประจำ เป็นนิด ห้าอย่าง เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ใครๆไม่มีใครที่ จะไม่แก่ไม่มีในโลกนะ ถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ เราจะไม่ล่วงพ้นไม่ล่วงพ้นก็คือไม่พ้นความแก่ไปได้ ต้องแก่ทุกคน ข้อที่สองเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความ เจ็บไข้ป่วยได้เจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ ใครๆบอกทุกคนเกิดมาต้องเจ็บไข้ได้ป่วย จากนั้นก็ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เกิดมาทุกคนต้องตายไม่มีใครจะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ความตาย ข้อที่สี่ เราจะต้องพัดพรากจากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เมื่อ เรา เกิดมาแล้วตายไปแล้วนะเราจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมจะต้องพัดพราก จาก สามีจากภรรยาจากลูกจากหลานจากทรัพย์สมบัติจากสิ่งที่ ตัวเองรักสงวนหวงหวงแหนทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจะรักสงวนหวงแหนขนาดไหนก็จะต้องพัดพราก ไปตาม ที่โลกที่มันเป็นไปจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ข้อที่ห้า เราจะต้องได้รับผลของกรรม คล้ายๆกับว่าเมื่อตายไปแล้วนะยังไม่แล้วไม่จบนะ เราจะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้นะเมื่อเราเป็นมนุษย์เนี่ย เออเราเกิดเป็นมนุษย์เราทำกรรมอันไหนไว้ เราทำกรรมชั่วอันไหนไว้ เอ่อเราได้ฆ่าคนไหมเราขโมยสิ่งของไหม เอ่อเราได้ผิดศีลห้า ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยคือความชั่วเนี่ยคือศีลห้าเนี่ยคือข้อห้ามศีลห้าเนี่ยคือความชั่วทั้งหมดห้าประการ เอ่อเราได้ทำผิดศีลห้าเหล่านี้ไหม เอ่อถ้าเมื่อเราตายไปแล้วนะ ไอ้ความชั่วที่ผิดศีลห้าเนี่ยนะจะตามให้ผล เอ่อตามให้ผลในสัมปรายิกภพ เอ่อตามให้ผลดวงวิญญาณคือใจนะ ตายแล้วมันไม่สูญนะตายแล้วเกิดนะ เอ่อดวงวิญญาณไป ไปเกิด เอ่อไปในภพภูมิต่างๆ ไอ้กรรมตัวนี้ก็ <laughs> ลุมตามหลังเหมือนกับหมาไล่เนื้อลักษณะอย่างนั้นแหละ เออหมาเหมือนหมา หมาพรานไล่ไล่เนื้อไล่เก้งไล่กวาง ถ้าเราทำกรรม หลายอย่างหมาก็หลายตัวใช่ไหมล่ะ มันตามเราเถอะเนี่ย เอ่อทางเราไป ฆ่าคู่ฆ่าคนฆ่าสัตว์ชีวิต เอ่อกรรมตัวหมาเนี่ยก็ไล่ไปขโมยสิ่งของของเขา หมาตัวขโมยสิ่งของก็ไล่ เอ่อไปลูกผิดลูกเมียของคนอื่นเขา เอ่อหมาตัวผิดลูกเมียตัวเองไล่ ไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาหมาตัว ตัวโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงไล่ ถ้า ไอคนที่ดื่มสุราขาดสติหมาที่ตัว ที่ขาดสติ ตัวนั่นก็ไล่อีก <laughs> แปลว่า ดวงวิญญาณนั่นแปลว่าหมา ตัวไหนทันก่อนก็ตัวนั้นก็ให้ผลก่อน ให้โทษก่อน หมาตัวอื่นก็รอต่อไป บางทีก็ให้ผลพร้อมกันก็มีนะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่าน ได้บอกได้กล่าวเอาไว้ว่าให้พิจารณาเนืองๆบ่อยๆเป็นนิจ อภินหะปัจเจเวคณะห้าประการ เรามีความแก่ มีความเจ็บมีความตายมีจะมีการพัดภาค และจะต้องจะต้องได้รับผลของกรรมห้าประการเนี่ยให้ไว้พิจารณาเนืองๆไว้เนอะ ถ้าพวกเราพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล้ว พวกเราจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทสิ่งไหนที่มันไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเราจะได้ละเว้นในจุดนั้น ถ้าว่าเราไม่ได้คิดไว้เนี่ย กรรมชั่ว จะตามให้ผล เราพ้นเองตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง ที่หลวงพ่อยก แล้วยกอีกไม่รู้กี่ร้อย ครั้งอักตังทุกตังเสยโยปัจชาตปฏิทุกตัง การคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดเมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ลงไปแล้วกรรมชั่วที่การกระทำนั่นแหละจะตามให้ผล ตัวของเรานั่นแหละ ผู้กระทำนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้ให้พวกเราฟังเอาไว้นี่คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ และหลวงพ่อเองก็ขอขอบบุญขอบคุณ คณะแพทย์คณะหมอ ที่มาเมื่อวานกันนี่อาจารย์หมอมาจาก ศรีนครินทร์ ขอนแก่นนำยามาให้หลายๆอย่างยาแก้ไอยาแก้ไข้ยาทุกอย่าง ยาโควิดโควิดด้วยแล้วก็โรงพยาบาล ศูนย์อุดร มาก็มาดูมาดูอีกเอายามาเสริมเข้ามาอีก แล้วก็ผอ.โรงพยาบาล นาน้ำโสม ก็มาก็มาดูอีก นายูง อยู่ใกล้ๆลูกหลานเข้ามาดูอีก สรุปแล้วก็คือ ลูกหลานที่อยู่ห่างไกลก็ไม่ต้องห่วงหลวงพ่อคิดว่า หมอเพียงพอ ที่จะดูแล แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็คิดไว้ในใจอยู่เสมอนะลูกหลานนะถึงจะหมอ มามาลุ่มมาตุ้มขนาดไหนก็เถอะถ้าถึงคราวมาแล้วก็ คงจะไม่รอดเหมือนกันนะหลวงพ่ออิน แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็ได้คิดไว้อยู่เสมอว่า มีความแก่ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้นความเกิดแก่ จะไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ นี่แหละให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนเนอะที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่หลวงพ่อก็มีแต่ขอบุญขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานตลอดถึงผู้ที่ ได้นำเอาอาหาร มาใส่บาตรทำทำบุญทำทาน ด้วยอานิสงส์ บุญกุศลนี่ที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมาก็ขอให้ คุ้มครองพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคนนั่นแหละจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ เด็กหลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานว่า พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัส ใน คิริมานนทสูตรว่า ผู้ผู้ใดก็ตามได้ดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้นั้นได้อานิสงส์มากนี่ ขอเป็นพุทธวจนะหรือพระพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในจุดนั้นนะ พวกลูกหลานได้มาดูแล พระสงฆ์อย่างหลวงพ่อเนี่ยก็ขอให้ลูกหลานได้อานิสงส์บุญกุศล อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้ ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกคนทุกคนนะลูกหลานเด้อ
สาธุ
เอารับพรนะตอนนี้นะ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายะสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกา สุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทะนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวจิตทีพระวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา